สบายดีพี่น้อง ฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขมาอยู่ที่สะพานมุกดาหารเด้อพี่น้อง <laughs> สะพานมุกดาหารว่าซั่น อยู่ที่สะพานสะหวันนะเขต ยังบ่ทันได้ข้ามไปมุกเนาะ เฮากำลังสิพากันเข้าไปสแตมป์บัตรอยู่ทางในพู้นแหละ คือมื้อนี้กะพอดีสาวป้ามุ้ยเพิ่นยังพักเวียกอยู่นะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากพากันไปหลิ้นมุกก่อนจักมื้อหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิได้พักอีกเนาะ พอดีโชคดีเขาเจ้าแปลงรถเมล์ก็เลยได้พักหลายมื้อแน่ เอารถเมล์ไปแปลงเข้าศูนย์
สวัสดีพี่น้อง ป้ามุ้ยสาวลาวเด้อ
โดย มื้อนี้พากันไปสองคน เพราะว่าสาวนุ้ยเพิ่นบ่ได้ไปนำเนาะ เสียดาย ทีแรกเฮาว่าสิไปสาวนุ้ย สาวน้ำฝนหั้นนะ
แม่น เฮาว่าเฮานัดกันแน่แล้ว แต่ว่าผิดแผนหน่อยหนึ่งพี่น้อง
บ่ซั้นก็สิม่วนแหละ ไปหลายๆ คนเนาะ เฮาก็เลยได้ไปสองคน เอา บ่เป็นหยัง สองคนก็ไปเนาะ อุตส่าห์ได้นัดกันแล้วนะพี่น้อง
แม่น
แบบว่าโดนๆ เพิ่นจะสิได้พักเทื่อหนึ่ง
แม่น เพื่อเฮาสิหาเวลามาได้พี่น้อง บ่แม่นง่ายเลย
แม่น ถ้าว่าเพิ่นได้กลับไปแล่นรถเมล์ฮอบนี้ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิได้พักอีก ไป เฮาสิไปเฮ็ดหนังสือเลย
คนหลายเด้อยู่เนาะ
เข้าไป บ่หมด <laughs> รถเมล์นี่เพิ่นสิออกแล้วบ่พี่น้อง รถเมล์สิไปแล้ว แม่นบ่คันนี้ที่สิเอาคนนะ ปะ
เฮาบ่ทันเลยเนาะ
บ่ทันเด้เฮาเนาะ เฮ็ดบัตรอันนี้ แต่ว่าคนหลายเด้ ที่สะพาน พี่น้อง คนกำลังนั่งอยู่ มาส่งพี่น้องบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ รถเมล์กำลังสิออก คนหลายหลาย เฮานั่งท่ารถเมล์ประมาณ 30 นาที รถเมล์จึงออก ขึ้นทางหลังบ่ หรือขึ้นทางหน้า ให้เบิ่ง
โดย
ตอนนี้เฮาสองคนก็พากันขึ้นแท็กซี่แล้ว
แม่น คือเฮาทันเนาะ คันทำอิดอะเฮาบ่ทันเนาะ
พี่น้อง ทีแรกนะ สาวสุขให้พี่น้ำฝนเนาะ เป็นคนติดต่อรถแท็กซี่ให้ แล้วพอดีโทรไปแล้ว ไป เพิ่นบ่ว่างอะนะ ถึงมื้อเพิ่นพักเนาะ ก็เลยโทรบ่ได้ แล้วพอดีเห็นลุงแท็กซี่คนนี้เนาะ <laughs> เพิ่นขี่เข้ามาส่งพระเมื่อกี้นี่นะ ก็เลยแล่นลงจากรถบัสเนาะ มาขึ้นรถลุงเพิ่นพอดีเลย ทีแรกก็กลุ้มใจย้านอันบ่มีรถนำบ่มือเนาะ
แม่น
พี่น้อง ทีแรกเฮาว่าหาสิไปเลาะโรบินสันได้ มารอบนี้เฮาว่าสิไปเลาะโรบินสันไปแล้วรถคิดสวดออกพอดีอันอ้ายตำรวจเพิ่นถามเนาะ ว่าสิไปอันหลิ้นไสว่าซั่น ไปงานมะขามหวานบ่วะ งานมะขามหวานไสวะ งานกาชาดถามว่ายังอยู่บ่ ยังหั่นแหละเพิ่นว่า พอดีเฮาก็เลยสิบ่ได้ไปโรบินสัน เฮาก็เลยสิไปงานกาชาดเอาเนาะ
แม่น
ข้ามมาฮอดฝั่งไทยแบบปุบปับ แล้วกะแบบให้พี่ฝนโทรแท็กซี่ให้บัดบ่ติด ເຮົາກໍຢ້ານບໍ່ມີສັນຍານໂທພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ຊິມໄທ. ໂຊກດີພໍດີເຫັນລົດແທັກຊີເພິ່ນເຂົ້າມາ ເຫັນສອງຄັນພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຄັນແລກນະ ເຮົາແລ່ນໄປຂຶ້ນບໍ່ທັນ. <laughs> ເຮົາກຳລັງລັງເລຢູ່ ຢ້ານວ່າພີ່ຝົນໂທຕິດກ່ອນເນາະ ປ້າໝວຍ. ແມ່ນ. ກໍເລີຍລໍເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໄກເນາະ ເຂົ້າໄປງານກາຊາດ. ມາມື້ນີ້ຫາ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເໝາະເຈາະເລີຍ ບໍ່ຄິດວ່າຊິມາທັນງານກາຊາດ.
ແມ່ນ.
ມຸກດາຫານແບບຍິ່ງໃຫຍ່ມາກ ເພິ່ນວ່າ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຕື່ນເຕັ້ນເດ້ ເຮົາຂ້າມທາງແລ້ວ. ໂອ້ ຕົ້ນໝາກມ່ວງ ຕົ້ນໝາກໄມ້ເພິ່ນຂາຍຫຼາຍຂະໜາດນີ້ເນາະ. ທາງເຂົ້າກຳລັງເປັນໝາກ. ຂອງດີຈັງຫວັດມຸກດາຫານ. ສາວປ້າມຸ້ຍວ່າຖືກໃຈຂະໜາດ ຄັນມີຂອງກິນ.
ແມ່ນ ທີໜຶ່ງແລ້ວແຫຼະ ສາວປ້າມຸ້ຍ.
ທີແລກເຮົາວ່າຊິບໍ່ຊື້ຫຍັງຫຼາຍ ມາເລາະຊື່ໆເນາະ. ຄັນໄດ້ເຂົ້າມາໃນງານກາຊາດແລ້ວຄືຊິຊື້ແລ້ວ ເຫັນຫຍັງກໍຢາກຫັ້ນນະ. ນີ້ປ້າມຸ້ຍ ເຈົ້າວ່າຢາກໄດ້ໝາກຂາມ.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ໝາກຂາມເຫີ ອອກມາພຸ້ນແຫຼະ ໄປເລາະເບິ່ງກ່ອນ. ຖ້າໄດ້ຕ້ອງໄດ້ຊີມໜ່ວຍໜຶ່ງໄດ້ບໍ່?
ແຕ່ເພີ່ມ ໂອ້ ອອກມາຄ່ອຍຊື້ເນາະ.
ເອີ ອອກມາຍັງມາອອກ.
ຊີມກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ຊິເລືອກໃຫ້.
ຂອບໃຈ.
ສາວປ້າມຸ້ຍເພິ່ນຢາກໝາກຂາມຫວານ ໝາກຂາມເຫີມພີ່ນ້ອງ ຈາກຊຽງໃໝ່ເລີຍເດ້.
ເລີ່ມແຕ່ປະຕູກໍມີແຕ່ແນວຖືກໃຈແລ້ວ.
ໂອ້ ມີອັນນັ້ນ ເລາະໂຊນຂອງກິນກ່ອນເນາະ ແລ້ວໂຊນຂາຍຂອງ.
ໄຂ່ໃສ ໄຂ່ເຄັມ. ຂະໜົມອັນນີ້ຂ້ອຍຍັງບໍ່ ຂະໜົມອັນນີ້ບໍ່ເຄີຍກິນເລີຍສຸກ. ຂະໜົມອັນນີ້ເຈົ້າເຄີຍກິນແລ້ວ ແຕ່ເປັນກ້ອນນະ.
ໂອ້ ອັນນັ້ນຮະ ອັນຫຍັງກໍຟູຈິ
ໄອ້ໄດ້ຟູຈິ
ໂອ້ ໄດ້ຟູຈິ
ຄ່ະ ໄດ້ຟູຈິ.
ກ້ອນ 25 ບາດຈ້ະ. ໂອ້ 25 ແຖມໜຶ່ງ.
ค่ะ สี่ก้อนแถมหนึ่งค่ะ
ສີ່ແຖມໜຶ່ງ. ນານໆ
ນີ້ ຢາກລອງເອົາໄປຊີມເດ້ ກ້ອນເທົ່າໃດວະ?
ອັນນີ້ກ້ອນຈັກບາດຈ້ະ? ອັນນີ້
10 บาท
ก้อน 10 บาท ເອົາໄປຊີມ
บาท 10 แถมหนึ่ง ซื้อ 100 ได้
สี่ก้อน
ໂອເຄ
ເອົາສີ່ກ້ອນ ເອົາເທົ່າໃດ? ເອົາລົດ
ก้อนละ 10 บาท
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ທຸກສີເລີຍ.
ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ພໍດີໄປຊື້
ໂອເຄ ຊິຊື້ເມືອຝາກ ຊື້ເມືອຝາກເຂົາ. ເອີເນາະ.
ເອີ ມີແຕ່ຊື້ຊີມກ່ອນກໍໄດ້ແມ່. ເຮົາເອົາ ດຽວອອກມາເຮົາຊິຊື້ກໍໄດ້ເດີ. ໂດຍ ເອົາອະງຸ່ນ ໃສ່ອະງຸ່ນ
องุ่นเนาะ
ບລູເບີຣີ
บลูเบอร์รี่
ແລ້ວກະກີວີ
กีวี
ໝາກພ້າວ.
งานทำเองเลย ปั้นใหม่สดทุกวัน
พี่น้อง กินอะไรดี เรามา ห
น่วยใหญ่ๆ
นี่ก็หวาน มีแต่อันแนวหวานๆ ทั้งนั้น แต่แซ่บ ດຽວເຮົາລອງເບິ່ງກ່ອນນະ.
ບໍ່ກິນນະ ບໍ່ກິນໂຕນີ້.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ຫິວ ເພາະວ່າເຮົາກິນມາແຕ່ອັນ
ໄດ້ສະເໝີ. ພີ່ ຂ້ອຍຢາກກິນໂຕພີ່ສຸກເອີຍ.
ສຸດທ້າຍເຮົາກໍຊິບໍ່ມີທານກະປູພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິຫຼອກພໍ່ແມ່ເຮົາໄປເບິ່ງ ອຸ້ຍ ມັນຊິໄຂ່ຢູ່ ເອົາທະເລຖັງ ເອົາທະເລຖັງໄປຊີມກ່ອນເນາະ ຫານກັນເນາະ. ກໍຖືກຄົນລະ 130 ຄົນລະ 135 ບາດພີ່ນ້ອງ. ລອງຊີມເບິ່ງຊະ ອັນນັ້ນນະມັນແພງ ມັນ 500 อันนี้ค่ะ 269 ບອກເພິ່ນ. ນ້ອງຂໍເວົ້າໄທ ໄຊ L ค่ะ เอาหม่าล่า เอาหม่าล่า. ນ້ອງມາໄທຂໍເວົ້າໄທໜຶ່ງມື້ເດີ ຖ້າເວົ້າລາວຢ້ານເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຄຳສັບພາສາລາວບາງເທື່ອມັນກໍບໍ່ສະໄໝ ຄ້າຍຄືກັນໄທກໍມີໄດ້ ຕ່າງກັນ ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍງົງ ຄືອັນຫຍັງກໍ ຝັ່ງລາວເອີ້ນໄມ້ຖູ່ ຝັ່ງໄທເອີ້ນຕະກຽບ.
กลืนไปต้องกลืนน้ำลายไปเนาะ เพิ่นกำลังเตรียมอยู่ ปูตัวใหญ่มาก
ไปหลอกเมืองทางหนานะ
อยากดองพี่น้องมาโคดอง
อืม ข้อยอยาก สาหร่ายก็มีเดพันกับสาหร่าย
หอยเอียงก็นี่หอย
อืม
ชิว ขอบคุณค่ะ
ปูไข่ก็มีนะ
ปูอันนั้นค่ะมันไข่ว่ะจ้าปูอันนะปูขนมปัง
ไข่ค่ะปูไข่
ไข่เต็มเลย
ไข่ใช่ไข่จะเต็มกระดองเลย
โอ้ไข่ทุกตัวเลย
ใช่ไม่มีไข่รับประกันไม่ให้ไปเดี๋ยวเคาะให้ดูเลย
อ๋อค่ะ
อร่อยนะมันไข่มัน
เนื้อเยอะซุกเนื้อเยอะ ข้อยอยาก
เนื้อเยอะว่ะพ่อมุ้ยน้ำคืนแล้วไหม เรา
เนื้อเยอะข้อยอยากเลย
เดี๋ยวเขากินนั้นก่อนนะ
ขอปูไข่
โอ้มุ้ยนี่อันนี้ หัวแซลมอนเพิ่นขาย
นี
เป็น่ถุงแบบ
หัวปลาแซลมอนอันนี้นะ
กระถูกมานะ
ดูรส
โอ้เนาะเห็นอย่างก็ตะลึงไปว่าพี่น้องสาวซุกกับสาวป้ามุ้ย
สิเป็นบ้าตายเลยตอนนี้
คือสิออกจากดงอันนี้บ่ได้เลยละมือนั้นหลงอยู่ในดงนี่แหละ
แกเวียนแกเวียนกับอันนี้อยู่
เราหลอกเข้ามาครึ่งทางแล้วนี่นะ ยังเป็นตะแซบขนาดนี้เลย คนน่ะรักประกัน
อันนี้ปูไข่
เรากำลังเอามายั่วเขาอีกแล้ว
หอยนางรมกับสดเนาะ
หอยยำหอยนางรมก็อยากเลย
อันนี้ยำให้ได้เลยค่ะ
โอ้คุณยำให้ได้เลยได้นี่เอาบ่
อืม
หอยหนึ่งเอาชุดหนึ่งจ้ะ
ยำเลยไหมหรือว่ากลับบ้าน
จ้ะ ยำเลยจ้ะ ตัวใสๆเลย ยำหนึ่งชุดประมาณจักบาทจ้ะ
100 บาท
ยำหอยนางรม แล้วหอดใส่แล้ว <laughs> กับปูตอนนี้มื้อนี้ไหม
ท้ายกับมาจอบกระปูเลยคือเก่า ปูใหญ่เฮง เห็นแต่เพิ่นว่าถ้ามันบ่ไข่เพิ่นบอกว่าจะเอาให้เพิ่นจะเอาไข่ เอาปู คนก็กำลังทยอยมาเนาะช่วงที่บดเนาะตอนนี้เนาะ
เลี้ยวกลับบ้านนะคะ ทานเลยหรือกลับบ้าน
ພີ່ນ້ອງ สาวป้ามุ้ยอดใจบ่ไหว
แซ่บแฮง
แซ่บบ่ สาวป้ามุ้ยว่าแซ่บแฮง ให้เพิ่นซิมก่อน ป้า ยอดกระถินอ่อนๆ เลยเนาะ
หอยตัวใหญ่ๆ เลย
ใส่ ป้า ขาวๆ อวบๆ เลย ยอดกระถินก็อ่อนๆ เนาะ
แม่น แซ่บๆ เลย
แซ่บเพิ่นว่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> ຖືກໃຈສາວປ້າມຸ້ຍຂະໜາດເລີຍນີ້. ເພິ່ນກຳລັງອັນຊິເຮັດທະເລຖັງໃສ່ຈານໃຫ້ເຮົາພີ່ນ້ອງ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຄົນກຳລັງມາຫຼາຍເລີຍ ທາງໃນຊອຍກໍຄົນຫຼາຍເນາະ. ປ້າ ຫອມຂະໜາດເລີຍ ຊອດໝາລ່າພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນນັ້ນເອົາໃຫ້ເຮົາໃສ່ທະເລຖັງ.
สวัสดีค่ะ เจ๊พึ่งทะเลดองนะคะ แนะนำเมนูแนะนำของร้านทะเลถังค่ะ เป็นทะเลรวมนะคะ มีซอสบาร์บีคิว หม่าล่า มันกุ้ง มีสามซอสให้เลือกค่ะ
ซอสใดดังที่สุด
ซอสไหนดังที่สุด สามตัวนี้ขายดีทั้งสามซอสเลยค่ะ
ทั้งสามซอส
ใช่
ค่ะ
มันมีเอกลักษณ์ของแต่ละซอสของมัน ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ຢູ່ອັນທາງເຂົ້າມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານເພິ່ນເຂົ້າມາຊິເຫັນເລີຍ.
ກ່ຽວວຽນ ກ່ຽວວຽນແຖວນີ້ ສິງເອົາຢູ່
ປ້າມຸ້ຍ ລະວັງຍ່າງແຕ່ສະດຸດໄດ໋ ຍ່າງແຕ່ສະດຸດແລ້ວຄືຊິບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ເຮົານະ. ໄປຂ້າມເລີຍ. ເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນໃຫ້ເຮົາອັນໃສ່ຖາດເພິ່ນມາກິນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາຖາດໄປຄືນເພິ່ນຕາມຫຼັງ. ມຸ້ຍ ຜູ້ ເພິ່ນວ່າໂຟມຂາວພຸ້ນ ອັນເຕັນຂາວພຸ້ນ ເພິ່ນວ່າມີບ່ອນໃຫ້ນັ່ງກິນ ມີຢູ່ເຕັນຂາວ.
ແມ່ນ
ປ້າ ຫອມໄປນຳທາງເລີຍ.
ເຮົາອະຍັງສິງຢູ່ໃນນີ້ເລີຍ ສາມຮອບນີ້ເລີຍໄດ໋ ເຮົາຍ່າງໃນນີ້ເນາະ.
ອັນຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຮອດໃສ ຍັງຢູ່ແຖວເກົ່າຢູ່ເດ້.
ເຮົາຫິວພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຫາບ່ອນນັ່ງໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຂໍນັ່ງບ່ອນເຟືອງເພິ່ນ.
ຄິດວ່າຊິບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງແລ້ວ
ເກືອບບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ນັ່ງພັກຜ່ອນສັກທີ.
ອັນເພິ່ນເອົາຖົງມືໃຫ້ນຳ ເຫັນບໍ່? ສາວສຸກຂໍຊິມຫອຍນາງລົມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຫັນສາວປະມຸຍກິນເປັນຕາແຊບ.
ແຊບ ກອບ ກອບຈຽວເນາະ. ບໍ່ເສຍດາຍເງິນເລີຍທີ່ຊື້ພີ່ນ້ອງ ກຳໄລຊີວິດເລີຍ. ແຊບແຮງ.
100 ບາດ.
ເຮົາສອງຄົນຍັງສິງຢູ່ນີ້
ພີ່ນ້ອງ. ສາວປະມຸຍເອົາແຊລມອນດອງມານຳກ່ອງໜຶ່ງ ຊິມ. ອັນນີ້ຫາເປັນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດທີ່ວ່າເຮົາຫາກໍຊິເຄີຍກິນ ເຫັນແຕ່ເພິ່ນກິນເນາະ ແບບເກົາຫຼີເພິ່ນມັກກິນ ຕ່າງປະເທດບໍ ທະເລຖັງພີ່ນ້ອງ. ບັງເອີນເຮົາມາເຫັນເນາະ ຢາກລອງຊິມເບິ່ງ ກໍເລີຍສັ່ງມາຊຸດໜຶ່ງ. ອັນນີ້ນີ້ 269 ບາດເນາະ.
ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ຄ້າເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເຮົາຣີວິວໃຫ້ເລີຍຫັ້ນນະ. ໂອ້ ນີ້ ມີອັນນີ້ ໝຶກສາຍ ຫອມໝາລ່າ. ປົກກະຕິນະ ເພິ່ນອັນຂາຍກັບບ້ານ ເພິ່ນຊິໃສ່ອັນນັ້ນ ກ່ອງໃຫ້ເຮົາເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ແຕ່ເພິ່ນຮູ້ວ່າເຮົາຖ່າຍຄລິບ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າໃສ່ຖາດມາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ຍັງຄ່ະ.
ເພິ່ນມາເລາະຂາຍນ້ຳຫວານພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມີຖົງມື ເກັບຂະຫຍະໄວ້ກ່ອນ ເພາະວ່າຢ້ານມືເປື້ອນ ເຫັນເຂົາເຈົ້າກິນເຂົາເຈົ້າກໍໃສ່ໄດ້. ເຮີ້ຍ ນ້ຳລາຍໄຫຼເລີຍຕອນນີ້ ພາກັນຫິວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັ້ງແຕ່ເຮົາມາເຮົາຍັງບໍ່ກິນຫຍັງນະ. ເຮົາເລາະເຂົ້າມາເຮົາກໍເລີຍຂໍກິນທະເລຖັງກັບຂະໜົມ ອັນຫຍັງ ເຮົາຊີມຂະໜົມຫຍັງກໍ ອັນຫຍັງ
ຂະໜົມ ໂຕມັນມີໃຈນົມໆ ຂ້ອຍບໍ່ຈື່ຊື່.
ຟູຈິ ຟູຈິມູນບໍ່? <laughs> ມັນແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຂະໜົມກ້ອນນຸ້ມໆຫັ້ນນະ ຟູຈິຫຍັງຈັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ ສາວສຸກລືມຊື່. ຂໍຊີມກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ເຜັດເດ້ນີ້. ຊອສເພິ່ນແຊບດີມຸ້ຍ
ເນາະ.
ໝຶກສາຍ ເຜັດນົວ. ສາວປາມຸ້ຍກືນນ້ຳລາຍແລ້ວຕອນນີ້. ດຽວແປັບໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ສາວປາມຸ້ຍຈັບກ້ອງຢູ່. ປູມ້າ.
ກຸ້ງໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍ.
ເຜັດ.
ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈ້ຍ ຂ້ອຍຄິດວ່າຫົວຜັກບົວໄດ໋ນະ.
ອັນນີ້ຄືເຫັດ. ແຊບ. ແບບວ່າເຮົາສັ່ງແລ້ວເພິ່ນເອົາໄປລວກ ລວກແລ້ວຄົນໃສ່ຊອສເນາະ. <laughs> ພີ່ນ້ອງໃຈຕົນສາວປາມຸ້ຍ <laughs> ມາບາດນີ້ເຂົ້າມາສາວປາມຸ້ຍກ່ອນ.
ເອົາປາແຊລມອນ ຊີມປາແຊລມອນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ.
ຊີມປາແຊລມອນກ່ອນ.
ຫໍ່ໃສ່ສາຫຼ່າຍນີ້ ເດ້ຕະກຽບນີ້.
ອັນເພິ່ນເວົ້າມາຈາກຈັງຫວັດໃດກໍ?
ໂອ້ຍ ຈຳບໍ່ໄດ້ເດ້ ຕອນນັ້ນສະໝອງມີແຕ່ຄິດຢາກສັ່ງກິນ.
ສະໝອງເຮົາຕອນນີ້ຫາຄິດແບບວ່າຫິວຢ່າງດຽວ ບໍ່ຈົດຈຳຫຍັງເລີຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ມາ ເຮົາຕື່ນເຕັ້ນວ່າເຮົາຊິໄດ້ມາໄທ ເຮົາບໍ່ໄດ້ພາກັນກິນເຂົ້າເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ແຊລມອນ ມີປະມານຫົກເຈັດຕອນເນາະ.
ນີ້
ຢູ່ລາວເຮົາຄັນ
ເພິ່ນເຮັດອາຫານແຊບໄດ໋ແມ່ຄ້າຜູ້ນີ້ເນາະ.
ຢູ່ລາວເຮົາແພງກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເວົ້າກໍມ່ວນອີກ. ເອົາມືກໍໄດ້.
ເພິ່ນໃສ່ອັນຖົງມືແລ້ວຂໍມືຈ້ຳເອົາເນາະ ໄດ້ອັດຖະລົດດີ. ພີ່ນ້ອງຢ່າວ່າກັນເດີ ສາວສຸກກຳລັງຫິວ. ນ້ຳຈິ້ມປ່ຽວແຊບ. ຂໍຊິມສາຫຼ່າຍເນາະ. ໝາກເຜັດຫວານ. ຖ້າວ່າໃຜມາທ່ຽວກະ ຍ່າງເຂົ້າມາກໍຕ້ອງແບບຕື່ນເຕັ້ນຄືເຮົາໂລດແຫຼະ.
ແມ່ນ ເຮົາອະ ກ່ຽວວຽນ ກ່ຽວວຽນກັບທາງອອກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນມີແຕ່ອາຫານແຊບໆ.
ກ່ຽວວຽນໄປບໍ່ວິດຮ້ານອາຫານອັນນີ້ຈັກເທື່ອ. ສາວປາມຸ້ຍຍັງບໍ່ແລ້ວໄດ້ກັບອັນກະປູນະ. ຢາກລອງຊິມສັກຄັ້ງໃນຊີວິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ແບບຄວາມກິນໄດ້ກໍຢາກລອງຊິມຫັ້ນນະ.
ເຮົາກໍມີເງິນຄົນລະປະມານ 1000 ປາຍກວ່າບາດ ທີ່ວ່າມາມຸກໃນຄັ້ງນີ້ຄ່ະພີ່ນ້ອງ. ຄືເຮົາມາຮອບກ່ອນນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງຫຼາຍເນາະ ເຮົາເບິດອັນປະມານ 1600 1700 ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວມາຮອບນີ້ເຮົາພັດໄດ້ຖືກເຂົ້າມາໃນງານອັນນີ້ຫັ້ນນະ. ທີແລກຄິດວ່າບໍ່ມີງານນີ້ເນາະ ເຮົາວ່າຊິໄປເລາະໂຣບິນສັນນະ ຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ຊື້ແນວທາໜ້າຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈັກຫຼອດສອງຫຼອດນະ. ແລ້ວພໍມີງານນີ້ຫັ້ນນະ ຄິດໜັກເລີຍຕອນນີ້ຫາວ່າເງິນເຮົາຊິເຫຼືອກັບບ້ານບໍ່. <laughs> ອ້າວ ບາດນີ້ກະເຖິງອັນຕາສາວປ້າມຸ້ຍແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວປ້າມຸ້ຍອົດໃຈບໍ່ໄຫວແລ້ວ. ມະແລງ ມະແລງ.
ສາວປ້າມຸ້ຍຄຸມຫິວບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ສາວສຸກ ສາວສຸກກໍໄປແລ້ວຈຶ່ງກິນ ບໍ່ໄຫວ
ບໍ່ໄຫວ. ສາວປ້າມຸ້ຍວ່າເອົາເລີຍວ່າ ແຊລມອນກະ
ລອງຊີມເບິ່ງເນາະ
ເພາະວ່າເຫັນ
ແຊບ ເຮົາຈະຊື້ກັບບ້ານ
ເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຊີມນະແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ຊີມ
ກັບປູກ່ອນກໍແລ້ວກັນ.
ປ້າ ປູຫັ້ນຕອນໃຫຍ່ເນາະ. ນັ່ງພິງແດດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດກະສ່ອງ. ສົດບໍ່?
ຊີ້ນຫຼາຍ.
ຊີ້ນຫຼາຍ ສາວປ້າມຸ້ຍເພິ່ນວ່າ.
ແຊບສົດ.
ອັນນີ້ເປັນຮ້ານຂາຍຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າຕອນແລງເພິ່ນມາຂາຍ ເຮົາກໍເລີຍຂໍນັ່ງນຳເພິ່ນກ່ອນ. ເນື້ອຫວານບໍ່? <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າໄປນຳ ກືນນ້ຳລາຍໄປນຳ ແຊບອີ່ຫຼີນີ້ຫະ. ມາ ມາແລງ ມາແລງ. ແດດພັດສ່ອງ ເມື່ອກີ້ນີ້ພັດບໍ່ມີແດດນະ. ງານໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ ປ້າມຸ້ຍເນາະ. ໂອ້ ຈັກຕຶກອີ່ຫຍັງ ຕຶກອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃນເດີ່ນ ອັນເດີ່ນສຳນັກງານກາຊາດບໍ? ແຊບແຮງ ກ້າມໃຫຍ່ແທ້ ດຽວຊິກັດໄດ້.
ແຂ້ວນັ້ນດຽວ
ບໍ່? ສາວປ້າມຸ້ຍແຂ້ວດີເດ້ ສາວປ້າມຸ້ຍ. ເອີ ນູ້ນໆ ເຈົ້າຂອງເພິ່ນມາແລ້ວມຸ້ຍ.
ຂໍອະນຸຍາດນັ່ງເດີຈ້າ.
ຄ່ະ <laughs> ນັ່ງໄດ້ເລີຍເພິ່ນວ່າ.
ເຈົ້າຂອງຮ້ານໃຈດີມາກ.
ໃຈດີມາກ ເພິ່ນກຳລັງມາລົງຂອງຂາຍເນາະ. ແຊບເນາະ.
ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຖືວ່າອີ່ມແຮງ ແລ້ວກໍແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເສື້ອສີຟ້າທາງຫຼັງກໍເປັນທ່ານກຳນັນ ແລ້ວກະແມ່ຄ້າເພິ່ນມາຂາຍຂອງ ເຮົາຂໍນັ່ງນຳເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໃຈດີໃຈດີພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຖາມວ່າເຮົາມາແຕ່ທາງໃດ ເຮົາມາແຕ່ທາງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ເຮົາບອກເພິ່ນ. ເຮົາກໍຊິເອົາຖາດໄປຄືນເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ໄປພໍ້ກັນທີ່ຊ່ອງສາວປ້າມຸ້ຍເດີ. ກຳລັງຄຶກຄື້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳໆ ຄົນເພິ່ນຈະອອກມາເລາະຫຼາຍເນາະ ມັນບໍ່ຮ້ອນແດດ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວສຸກດ້ວຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ສະບາຍດີ. ບາຍບາຍ.